สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องกับลูกแม่พวงแก้วนะครับ กับเรื่องเล่าต่างๆนะครับ วันนี้ ผมก็ขอนะฮะ ก่อนที่จะขอเสนอเรื่องราวที่จะเล่าในเรื่องต่างๆนะครับ วันนี้ผมก็ อยากจะฝากกับ ท่านผู้ชมผู้ฟังไว้ว่านะครับนะ ช่วย <laughs> กดไลค์กดแชร์ในช่องของผมด้วยนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็มาคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับ เพื่อจะได้สนับสนุน การทำรายการของผมนะฮะ ไม่ใช่คลิปแล้วนะฮะ หรืออาจจะว่าคลิปก็ได้นะฮะ จะได้สนับสนุนรายการของผมช่องของผมนะครับ เพื่อ ท่านผู้ชมจะได้ติดตามรับฟังรับชมผมในอนาคตได้นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ วันนี้นะครับเรื่องที่ผมจะมาเล่านะครับ ผมจะเล่าสดๆจากปากของผมเลยนะฮะ ไม่มีสคริปต์หรือว่าใดๆทั้งสิ้นนะไม่มีบท หรือว่าการอ่านนะครับไม่มีบอร์ดไม่มีโทรศัพท์ สองหน้าจอหรือไม่มีโทรศัพท์สอง อะไรสักอย่างก็ไม่มีนะครับ พูดจากประสบการณ์นะครับ จากการได้ยินได้ฟังมาแล้วก็พูดจาก ใจ จากจิตจากใจของตนเองนะ พูดเล่าแบบสดๆเลยนะไม่มีตัดไม่มีต่อใดๆทั้งสิ้นนะฮะ <laughs> เพราะว่าโทรศัพท์ตัดไม่ได้ฮะ <laughs> ความจำไม่พอนะฮะ แล้วก็อีกอย่างนึงโทรศัพท์ก็ค่อนข้างเก่ามากนะฮะ นานมากแล้วนะครับนะ เครื่องนี้ผมก็ใช้มา ประมาณสัก 6-7 ปีแล้วนะ อาจจะมีเสียง ข้างๆบ้านเขาตอกอะไรไม่รู้นะฮะ ก็เสียงอาจจะเข้าหรือไม่เข้าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่ถ้าว่าเข้านะฮะ ก็กราบขอโทษขออภัยไปด้วยนะฮะถ้ามีเสียงใดๆแทรกเข้ามานะฮะ พยายามตั้งใจฟังผมให้ดีนะฮะท่านผู้ชมฮะ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องนะฮะ พระธุดงค์นะฮะเผชิญ เรื่องพระธุดงค์เผชิญเสือโคร่งนะครับท่านผู้ชมฮะ เรื่องเล่าก็มีอยู่ว่านะครับท่านผู้ชมฮะ มีพระธุดงค์ 3รูปด้วยกันนะฮะท่านผู้ชมครับ มีพระธุดงค์3รูปนะครับท่านผู้ชม นะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผม ได้ยินมานะฮะได้ยินเขาเล่ามาแล้วผมก็ เอามาเล่าอีกทีนะครับผม คำว่าเขานั้นก็หมายถึงนะฮะจากอาจจะเป็นจากตำรับตำรา สิ่งที่บันทึกหรือเขียนไว้นะฮะในประวัติศาสตร์นะฮะ ผมก็เอานำมาเล่านะครับท่านผู้ชมฮะ มีพระธุดงค์3รูปนะฮะท่านผู้ชมฮะบวชณวัดวัดหนึ่งนะฮะ และที่นี้นะครับ พระ3รูปนี้นะฮะ เดินทางเข้าไปในป่านะครับท่านผู้ชมฮะ อาจจะเป็น ป่าทึบป่าดงดิบป่า ชัดหรืออะไรก็แล้วแต่นะแต่เป็นป่านะฮะท่านผู้ชมฮะ เอาว่าเป็นป่าดงดิบกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมฮะ จะได้ระลึกใจนะฮะ พระธุดงค์3รูปนี้ฮะเดินทางธุดงค์นะออกธุดงค์นะครับ เดิน ผ่านป่าเขานะฮะผ่านป่าเขา ลำเนาไพรไปเรื่อยๆนะฮะจนไปถึงกับป่าลึกนะฮะ ป่าลึกนะฮะ เดินเข้าไปเรื่อยๆนะฮะ ทีนี้ก่อนนะฮะเข้าไปในป่าลึกแต่ปรากฏว่าแต่ก็มีหมู่บ้านอยู่นะฮะ มีหมู่บ้านมีชาวบ้านอยู่นะฮะที่ สร้างกระต๊อบ นะ สร้างกระต๊อบสร้างหมู่บ้านไว้อยู่นะฮะมีอยู่นะคนในป่าก็มีนะฮะท่านผู้ชมครับ และทีนี้นะครับ ชาวบ้านก็ พระธุดงค์นั้นเดินนะกลุ่มนั้นนะฮะ3คนนะเดินเข้าไปนะฮะเดินผ่านหมู่บ้านไปพอดีนะฮะชาวบ้านก็หันมาเห็น นะหันมาเห็นพระ3รูปนี้นะ แล้วก็ เห็นแบกกลดแบกอะไรนะฮะเขาเรียกกลดนะฮะ แบกกลดเพื่อจะไป หาศึกษาธรรมะนะศึกษาพระธรรมนะ เพื่อหาความสงบนะฮะชาวบ้านก็หันมาเห็นแล้วก็เดินเข้ามาถาม พระทั้ง3รูปนี้ว่านะฮะ ถามพระรูปหนึ่งที่อยู่ด้านหน้าสุดนะฮะ ถามว่า ท่านอะไรเนี่ยประมาณนี้นะ ถามแบบเอาภาษาชาวบ้านของผมเลยแล้วกันนะท่านจะไปไหนแล้วครับเนี่ยนะ ประมาณนี้นะ พระท่านก็ตอบว่าอ๋อ จะไปหาความสงบในป่า ในป่านะเพื่อไปศึกษาพระธรรมในป่านะหาความสงบร่มเย็นนะ หาความสงบเงียบนะเพื่อ ทำพระกรรมฐานนั่นเองนะครับท่านผู้ชม นะ ทีนี้ชาวบ้านก็ถามว่าท่านจะไปป่าทางด้านไหนเนาะ พระท่านก็ชี้ไปทางด้านนี้ นะ อ๋อเหรอครับ อ๋อท่านอย่า ชาวบ้านก็เลย พูดขึ้นมาว่าท่านอย่าไปด้านนี้เลยนะ ด้านนี้ มีเสือโคร่งตัวใหญ่มากนะ มีเสือโคร่งตัวใหญ่มากเลย นะครับ พระรูปไหน ไป ทำกรรมฐานแถวๆนั้นนะแถวป่านั้นนะ ตายกันทุกรูปเลยนะครับ มรณภาพทุกรูปนั่นเองนะฮะใช้ภาษาพระนะฮะ ตายกันทุกรูปเลยแต่ผมจะพูดในภาษาชาวบ้านนะ ตายกันทุกรูปเลยนะครับเพราะอะไรนะเพราะเสือลากไปกินนะเพราะเสือกินหมดนะฮะ ชาวบ้านก็เลยบอกว่าท่านไม่เชื่อก็ ลองไปดูที่ชาวบ้านได้ เก็บบาตรเก็บอะไรนะ เก็บบาตรเก็บกฎเก็บอะไรไว้นะฮะสัมภาระของพระนะฮะ ที่ เสือได้เหลือไว้นะฮะ นี่ฮะยังเหลือแต่บาตรนะฮะเหลือแต่กฎนะฮะ แล้วก็มีคราบเลือดนะฮะท่านผู้ชมฮะ ยังติดอยู่เลยนะฮะ จากนั้นนะฮะชาวบ้านเล่าให้ฟังเรื่องนี้เสร็จแล้วนะแต่พระสามรูปนี้ครับไม่รู้สึกจะเกรง กลัว เกี่ยวกับเสือตนนี้นะเสือพวกนี้นะ พระบอกว่าเรามาแล้วนะ เราไม่สามารถหัน หลังกลับไปได้แล้วนะเพราะว่า เรามีจิตใจตั้งมั่นที่จะมา เจริญวิปัสสนากรรมฐานนะที่แห่งนี้นะ ชาวบ้านก็เลยนะไม่ขัดศรัทธานะ เลยปล่อยให้พระ ทั้งสามรูปนี้เดินเข้าไปในป่าแห่งนั้นนะ แล้วพระรูปนี้ก็เดินไปนะ เดินไป แล้วก็หาที่ปักกลดนะฮะหาทำเล หาที่ปักกลดนะครับท่านผู้ชมฮะ หาทำเลหาที่ปักกลดนะที่แห่งนั้นนะฮะ ต่างคนต่างก็ปักกลดกันอยู่กันก็ไม่ห่างเท่าไหร่ฮะท่านผู้ชมฮะ ก็อยู่พอไม่รับสายตากันนะพอเห็นกันนะ ปักกลดไปนะครับ ทีนี้ นะ ทีนี้ปักกลดไปแล้วนะฮะท่านผู้ชมฮะ ท่านก็นั่งเจริญกรรมฐานนะฮะทั้งสามรูปนะฮะ เวลานั้นก็ เอาเป็นว่าเกือบพบค่ำแล้วนะฮะเกือบใกล้จะค่ำแล้วนะท่านผู้ชมฮะ พระรูปนั้นก็นั่งเจริญวิปัสสนากรรมฐานนะบางคนก็เดินจงกรมอยู่นะ พอเดินจงกรมเสร็จแล้วก็มานั่งทำพระกรรมฐานนะฮะท่านผู้ชมฮะ ทีนี้ครับพอพบค่ำนะครับพอดึกๆไปเรื่อยๆพระกรรมฐานนะรูปหนึ่งนะฮะได้ยินเสียงฝีเท้านะไม่รู้ว่าเป็นเสียงฝีเท้าของอะไรนะ ท่านจึงลืมตาขึ้นมานะครับท่านผู้ชมครับ เสียงฝีเท้านี่คือว่าแบบ เหยียบกิ่งไม้เหยียบอะไรดังขบขับขบขับนะท่านผู้ชมฮะ ทีนี้ท่านก็ลืมตาขึ้นมานะพระรูปหนึ่งลืมตาขึ้นมาเห็นเสือโคร่งนะครับท่านผู้ชมฮะ ตัวใหญ่มหึมามากนะครับท่านผู้ชมฮะ เสือโคร่งนี่ตัวใหญ่มากนะท่านผู้ชมฮะ พอลืมตามานะฮะเสือโคร่งนี่ตัวใหญ่มากนะทีนี้เสือโคร่งตัวนั้นก็เดินเข้ามา ใกล้เข้ามาในกฎนะฮะ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็เดิน ล้อมอยู่อย่างนั้นฮะแต่เข้ามาไม่ใกล้มากนะ เดินล้อมอยู่อย่างนั้นนะเดินวนอยู่อย่างนั้นนะ เดินวนนะ แต่ว่าไม่สามารถเข้ามาในกฎได้นะเขตการปักกฎได้นะฮะท่านผู้ชมนะ เสือโคร่งตัวนั้นนะ ก็ หายไปฮะท่านผู้ชมฮะหายไปเลย นะ หายไปเลยนะฮะ ทีนี้เสือโคร่งตัวนั้นหายไปแล้วนะ ท่านก็เจริญ วิปัสสนากรรมฐานต่อพอรุ่งเช้ามานะฮะ ชาวบ้านได้พากันนำอาหารมาถวายนะฮะท่านผู้ชมนะ ได้ นำอาหารมาถวายนะฮะท่านผู้ชม นะ และมีชาวบ้าน คนหนึ่งนะครับก็ เอ่ยปากถามมาว่าอ้าวหลวงพ่อ <laughs> ท่าน ประมาณว่าท่านสามารถอยู่ได้ยังไงโดยเสือไม่ทำอะไรท่านเลยนะ ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะโดยเสือไม่ทำอะไรท่านเลยนะเสือไม่แตะต้องตัวท่านเลยท่านสุดยอดจริงๆนะชาวบ้านก็ พูดในทำนองที่แบบ สาธุการ อย่างดังนะฮะเพราะว่าเป็นพระกลุ่มแรกนะที่ไม่ถูกเสือกินนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วชาวบ้านก็พากันเอาอาหารถวายท่านนะทั้งสามรูปนะฮะ และทีนี้ชาวบ้านก็ เลิกกลัวเสือกันเลยนะ ไม่กลัวเสือเลยนะ ตั้งแต่มีพระกลุ่มนี้เข้ามานะฮะ เสือไม่ทำอะไรเลยนะ เรื่องเล่าก็ของผมก็ มีสั้นๆนะมีอยู่ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ เสือไม่ทำอะไรจริงๆนะฮะท่านผู้ชมนะ แปลกนะครับท่านผู้ชมว่า เรื่องเล่าของผมนี่เป็นเรื่องเล่าจากการได้ยินได้ฟังมานะท่านผู้ชมนะจากตำรานะที่เขาพูดกันมานะผมจะนำมาเล่าต่อ พอเป็นสังเขปให้เข้าใจนะท่านผู้ชมนะผมอาจจะเล่าได้ ไม่ตื่นเต้นหรือว่าไม่ได้อรรถรสพอก็กราบขออภัยท่านผู้ชมไม่ด้วยนะฮะแล้วก็ขอกราบ ขออภัยพระที่เอ่ยชื่อมาก็ดีหรือว่าไม่ได้เอ่ยชื่อมาก็ดีนะฮะแล้วก็ชาวบ้านด้วยนะฮะและสิ่งที่มองเห็นและก็มองไม่เห็นด้วยนะฮะ แล้วก็สัตว์นะฮะแล้วก็ อะไรต่างๆนะฮะผมต้อง กราบขออภัยไว้ด้วยนะฮะถ้าพูด อะไรไปแบบไม่เหมาะสมครับ วันนี้นะครับ ช่องของผมก็หมดเวลาลงแล้วรายการของผมก็ รายการเรื่องเล่าของผมก็ เรื่องเล่าเล่าเรื่องก็หมดเวลาลงแล้วนะฮะอย่าลืม กดติดตามในช่องของผมด้วยนะฮะเล่าสดนะฮะไม่มีสคริปต์นะ อย่าลืมกดติดตามช่องของผมนะครับช่องก๊อฟลูกแม่พวงแก้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและ คอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปของผมด้วยนะฮะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกัน ในครั้งหน้านะครับจะมีอะไรมาเล่านั้นโปรดติดตามในตอนต่อไปนะครับวันนี้ก็ลูกแม่พวงแก้วก็ต้องขอตัว ลาท่านผู้ชมที่เคารพไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับผม